สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ หนึ่งเก้าห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่แอดสามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนัน หรือสายด่วนปิดด่วนตามนี้ได้เลยค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ พี่ๆ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ มันเริ่มจากนะคะ การเอาเลี่ยมกันก่อนนะ เลี่ยม เริ่มจากนะคะ เริ่มจากอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆ อ่า ใน ในเลี่ยมเนี่ย มี มีจีวรนะคะ มีจีวร มีจีวร มีหมากคำนะคะ ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ มีหมาก มีจีวรนะคะ มีสายสิญจน์นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย พระครู พระครูอะไรสักอย่างนะคะ พระครูพิบูลนะคะ พระครูพิบูล หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบวินเทจนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็น เป็นเหรียญนะคะ เหรียญ เหรียญไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ มีหมากนะคะ มีหมาก สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขจ้ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะจ๊ะ มีจีวร มีหมาก มีสายสิญจน์นะจ๊ะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำหมดเลยนะคะ พี่ๆ เลี่ยมกันน้ำนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เหรียญหล่อแบบนี้นะคะ กันน้ำได้นะคะ กันน้ำได้ นี่นะคะ เหรียญหล่อนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระกริ่งค่ะ พระกิ่งเลี่ยมกรอบหนาๆมาก หนา หนาแบบนี้เลยนะ เกินนิ้วอีกนะ เนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งนะ นี่นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะจัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชค่ะชินราชขึ้น ไม่แน่ใจว่าเป็นพลายเงินหรือเปล่านะคะพลายเงินคือไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนี่นะคะออกเป็นสีนี้เลยนะ นี่นะคะ ไม่แน่ใจเป็นพลายเงินหรือเปล่านะคะ เอาสามร้อยนะคะสามร้อยจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะองค์ละสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นลูกอมไม่ทราบหลวงพ่อค่ะมีปั๊มโค้ดแบบนี้นะ เป็นลูกอมนะคะลูกอม นี่นะคะ กินไม่ได้นะคะพี่ๆกินไม่ได้นะคะแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อผงนะคะ สามร้อยบาทนะคะรายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินค่ะ อันนี้องค์ใหญ่อยู่นะคะองค์ใหญ่อยู่ ไม่ทราบพระอะไรนะคะเป็นแบบนี้นะคะเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกชื่อไว้นะคะน้องก็ไม่รู้นะคะน้องไม่รู้ นี่ค่ะแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะจอบหลวงพ่อเงินมีช่อนะคะจอบหลวงพ่อเงินมีช่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพระปิดตาเนื้อโซนกะลาแบบนี้เลยนะคะ เนื้อโซนกะลาแบบนี้เลยนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดสองสองสององค์นะคะได้มาแบบนี้นะหลวงปู่ทวดสององค์เลยนะคะแบบนี้นะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดองค์ที่หนึ่งนะคะแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยส่วนตัวนะส่วนตัวหนูนะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะคะ นะคะนี่นะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สองค่ะเป็นพิมพ์นี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทวดรายการที่สองนะคะ แบบนี้เลยสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นสีออกแบบเงินเงินนะคะสีออกแบบเงินเงินหน่อยนะ แบบนี้นะคะ สีออกเงินเงินหน่อย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็น พระกิ่งนะคะ ไม่ทราบที่พระกิ่งแบบนี้เลยนะ ไม่มีเสียงกิ่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไม่มีเสียงกิ่งนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ แบบนี้นะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบ สภาพใช้นะคะ เก่าๆสึกๆแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ พระปิดตา นี่นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เอ่อ เป็นเหรียญ เหรียญ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม สีเงินเงินแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมสีเงินเงินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบนะ ขอบ สามร้อยบาทนะคะ ไม่มีห่วงนะคะ ไม่มีห่วง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำค่ะ เขียวๆเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย นะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำมันๆนะคะ เขียวๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จไม่ทราบที่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ด้านหลังมี มีปั๊มตาระฆังนะคะ ปั๊มตาระฆังแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จสี่เหลี่ยม เอ่อ เขาเรียกอะไร สมเด็จสามเหลี่ยมนะคะ สมเด็จสามเหลี่ยมแบบนี้นะ สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นนางพญาค่ะ นางพญาพิมพ์นี้นะ เนื้อสีดำๆนะคะ นางพญาพิมพ์แบบนี้นะคะ เนื้อสีดำๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ สภาพใช้นะคะ มันๆ เนื้อดินค่ะ เนื้อดิน นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาพิมพ์นี้นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไร แบบนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกมานะ วันนี้ได้บ้านเดียวมานะคะ ได้บ้านเดียวมาค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ได้มาแค่บ้านเดียวนะคะ วันนี้ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ เป็นเหรียญสีทองทองนะคะ เหรียญหลวงพ่ออี แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสีทองทอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เหรียญหล่อแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ ไม่มีห่วงห่วงหักนะคะ ห่วงหัก เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ ห่วงหักแบบนี้นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพเลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท <coughs> รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ วันนี้น้องได้พระสมเด็จมาแค่สามองค์นะคะ พระสมเด็จได้มาแค่สามองค์นะคะ แบบนี้เลย เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะคะ สมเด็จรายการที่หนึ่งค่ะ เป็นพิมพ์นี้นะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ น้องไม่ทราบพิมพ์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สองค่ะ เก่าๆนะคะ ราดำขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ฝังอยู่ในเนื้อเลยแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สามค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ แบบนี้นะ สามร้อยนะคะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมค่ะ เหรียญพ่อเอมแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ มียัน มียันอยู่ด้านข้างนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆค่ะ พระเนื้อผงนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ได้มาสององค์นะ เหรียญหลวงปู่ทวดได้มาสององค์นะคะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้เลยเก่าๆนะคะ ดังๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่สองนะคะ มีการปิดทองด้านหน้าองค์พระแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เป็นเหรียญหล่อ คล้ายๆรูปใบโพธิ์แบบนี้นะคะ เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมียันนะคะ ด้านหลังมียัน เป็นเหรียญหล่อนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเต่าค่ะ เต่า เต่าไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เต่า แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ เนื้อสี สีเป็นสีเขียวๆนะคะ สมเด็จจิตรลดาเป็นสีเขียวๆนะคะ ด้านหลังทาทองแบบนี้นะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเซตนะ มีอยู่เซตเดียวนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เริ่มจากนะคะ ชินราชนะคะ ชินราช แบบนี้เลยสวยมากนะคะ เขียวๆขึ้นนะคะ แบบนี้นะ สภาพใช้นะคะ สภาพใช้ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ เอ้ย เป็น เป็นคล้ายๆเต่านะคะ เป็นคล้ายๆเต่าแบบนี้นะคะ นี่นะ ด้านข้างนะคะ เป็นแบบนี้ บนหลังเต่าจะมียันแบบนี้นะคะ ส่วนตั้งใต้ท้องจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ไม่ทราบพระอะไรนะคะ แบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะคะ มีน้ำหนักนะคะ เป็นเนื้อโลหะ มีน้ำหนักนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน เนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการต่อไปเป็นพระ อ่า พระกิ่ง พระกิ่งนะคะ พระกิ่ง สีแบบนี้เลยนะคะ สีแบบนี้เลย ตามสภาพเลยนะคะ มีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่ง ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เขี้ยว เขี้ยวแกะเสือนะคะ คู่แบบนี้เลย และด้านล่างเป็นตะกรุดนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ กันน้ำได้ นี่นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญเลี่ยมค่ะ เป็นเหรียญหล่อเลี่ยม ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญ เหรียญหล่ออะไรนะ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ หน้าหลังเหมือนกัน เลี่ยมแบบนี้มานะคะ เลี่ยมแบบนี้มา นี่นะคะ หน้าหลังเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมแบบนี้มานะ ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อย รายการต่อไปเป็นกิ่งอุปคุตค่ะ พระกิ่งอุปคุตแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย มีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนัก ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาชมได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะ น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ